เกมชง เกมโชว์ เก่งมากเลยนะครับ ผ่านข้อแรกมาได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะผ่านข้อต่อไปได้นะครับ ทางเราสืบทราบมาว่าคุณเจพลอยเนี่ย ชอบเลี้ยงแมวมากๆเลย
ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าต้องมีความรู้เกี่ยวกับแมวพอสมควร
ประมาณหนึ่งค่ะ
ดีเลยครับ พอนี่คือคำถาม ข้อที่สอง แมว ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร ข้อหนึ่ง เนโกะ ข้อสอง เนโอฟาทูล่า ข้อสาม เนเงิน ข้อสี่ เนวัดดาว
ข้อหนึ่ง เนโกะ ชื่อคล้ายๆของกินนะคะ
เหมือนกับ
ฮะ
ไม่ได้คิดมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันแบบ โกโกะ ที่มันแบบโกะ มันจะคล้ายๆของกินค่ะ
อ๋อ
ใช่ คิดว่าข้อนี้ เก็บไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
เก็บไว้ก่อนนะครับ
ข้อสอง
เนโฮฟาทูล่า
เนโฮฟาทูล่า
ครับ รู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ แต่ว่า มันคล้ายๆกับ พันธุ์แมวอยู่นะคะ
ชื่อพันธุ์ว่า
ฮะ อืมมัน มันเหมือนมันเหมือนชื่อพันธุ์แมวอะค่ะ
ครับ เหมือนกับพันธุ์ ฮะ โอเคครับ ผม ขอโทษที่ถามคำถามที่ละเอียดอ่อนไปนะครับ
ข้อสามคือ
เนเงิน
เนเงิน
คุณคุณชื่อนี้ไหมครับ
คุณคุณค่ะ เนเงิน อาจจะต้องมาคู่กับเนทอง
อ๋อ เนเงินแล้วก็ทอง
ใช่ค่ะ เนเงินเนี่ย อาจจะเป็นแมวสีขาวก็ได้นะคะ
อ๋อ
ส่วนเนทอง อาจจะไปโทนสีเหลืองสีน้ำตาล
สีเหลือง
ใช่
อย่างสีเหลือง
yellow ข้อนี้เป็นไปได้
อืม
ส่วนข้อสี่ ข้อสี่
เนวัดดาว
เนวัดดาว
ครับ
เนวัดดาว อาจจะเป็นพันแมว ที่อยู่ในวัดก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เน วัดดาว
ครับ
ใช่ หนึ่งสามสี่ เป็นไปได้หมดเลยค่ะ
อืม ทั้งเนโกะเนเงินแล้วก็เนวัดดาว
ใช่ค่ะ
ครับ
เนโกะ ถึงแม้ว่าจะฟังดูเหมือนชื่อขนมนะคะแต่ว่า มีความคล้ายๆภาษาญี่ปุ่นอยู่
โอโอ
โกโก้
อ๋อ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้น ต้องวิเคราะห์ อย่างหนัก
เพราะว่ายากมาก
ถูกต้องค่ะ หนึ่งสามสี่ สามสี่ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งไม่ใช่
อ๋อเป็นจังหวะตบมือ
ใช่ค่ะ
อย่างหนึ่ง สอง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง เฮ้
เฮ้
อ๋อต้องเฮข้างบน
ใช่ สรุปเลยนะคะ
ครับ
ขอ ขอ ข้อหนึ่งค่ะ
คุณเจพลอยตอบว่าข้อหนึ่งเนโกะนะครับ แมวภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเนโกะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เก่งสมกับเป็นเจพลอยมากๆเลยนะครับ ข้อนี้อยากจะให้คุณเจพลอยหยิบมือถือขึ้นมา และ search ตามผมครับ ข้อสองเนโฮฟาทูล่าและกดคำว่าค้นหารูปครับ เนโฮฟาทูล่านะครับ คือคนที่ลำกระบี่กระบองแล้วก็โดนจับไปข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ
ที่ไทยเหรอคะ
ใช่ครับ ข้อสามลอง search ดูครับเนเงิน
เน
ใช่ครับผม
เงิน
อ๋อเลยไหมครับ
อ้ออ๋อ
อ๋อเลยนะ ข้อสี่ ลอง search คำว่าเนวัดดาวดูครับ ไม่ใช่แมวนะครับ เป็นบุคคลนะเน็ตไอดอลชื่อดัง
สเปคเลยค่ะ
สเปคเลยใช่ไหมครับผมว่าอยู่แล้ว ว่าคุณพลอยต้องชอบแน่ๆเก่งมากเลยครับคุณพลอย
ขอบคุณค่ะ
เนวัดดาว อุ้ย
ฮะ
เฮ้ยดีนะ